วันนี้ใครตื่นตั้งแต่ตี 3เพื่อมาเชียร์น้องชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์กันบ้างคะ กับการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกของอเมริกา ที่ชื่อว่า Major League Volleyball สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวยแห่งเมืองชุมพร ว่าแล้วก็ move on จากเรื่องเลือกตั้งมาเชียร์กีฬากันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นจะบอกว่าอย่าให้เพื่อนๆดราม่ากับเกมการแข่งขันในช่วงนี้ของ Orlando Valkyries กันนะคะ เราดูเกมกันดีกว่าค่ะ ดูฟอร์มการเล่น เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเรามองไปถึงการเป็นแชมป์นะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาระยะการทดลองตัวผู้เล่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ ตอนนี้ Orlando Valkyries ลงแข่งไปแล้วทั้งหมด 9 แมตช์ด้วยกันค่ะ ชนะ 5 แพ้ 4 และนี่คือ line up ของวันนี้นะคะ มือเซตไม่ใช่น้องชมพู่ค่ะ นั่นก็คือภูกิสสวมเสื้อหมายเลข 2 หัวเสาได้ดังใจเลยค่ะ นั่นก็คือลูเปอร์ อีกคนหนึ่งก็คือแมดดัก บอลเร็วคนที่หลายคนรอคอยค่ะ นั่นก็คือแคชบราวน์มาแล้วค่ะ
That
ควงคู่ มากับเคลเล่นะคะ วันนี้เป็นเกมในบ้านค่ะ และวันนี้มีสีเสื้อใหม่มาเห็นไหมคะ มีแถบเขียวๆมาทางด้านข้างลำตัวด้วยค่ะ กับโอมาฮาซูเปอร์โนวาเคยเจอกันไปแล้ว 1 แมตช์ที่บ้านของโอมาฮา รอบนั้นโอร์แลนโดเอาชนะไปได้ 3-2 เซต โอมาฮาซูเปอร์โนวาถือว่าเป็นทีมที่มีผู้เล่นมีฝีมืออยู่หลายคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมือเซต ไม่ว่าจะเป็นหัวเสานะคะ หัวเสาก็นูเนไวเลอร์ อีกคนหนึ่งก็คือคูเปอร์ เรแกนคูเปอร์ที่สวยๆนั่นแหละค่ะ แหมขึ้นนำไปก่อนถึง 4-1 ด้วยกัน และลิเบโรก็เป็นตัวเก่าเลยค่ะ มอร์แกนเฮนส์ยังมีนอร่าซีดอีกนะคะที่ก่อนเคยอยู่ออร์แลนโดนะ นายาเสิร์ฟมาค่ะฮิลเล่เซตคูเปอร์ตีค่ะ แมดดักรับได้และภูคิสให้แหมลูเปอร์โดนบล็อกค่ะ กลายเป็นขึ้นนำไปที่ 5-3 แล้วค่ะ โอมาฮา นูเน่ตียังไม่ได้ค่ะ เอาภูคิสสกิดไว้ได้แล้วก็ให้แมดดักขึ้นไปตีค่ะ ลงไป ไล่มาเป็น 4-5 ค่ะ แล้วโอมาฮานี่ก็ยังมีพาสันด้วยนะคะ นั่นลงเล่นอยู่ด้วยนะพาสันนะเห็นไหมสวมเสื้อหมายเลข 2 น่าจะใช่เธอแหละ 6-4 แมดดักรับบอลแรกขึ้นมาภูคิสเซตแล้วก็ให้แมดดักตีค่ะ 5-6 เป็นหัวเสาสองคนที่เราอยากให้ลงไขว้กันมากๆเลยนะคะ ระหว่างลูเปอร์กับแมดดักน่ะ นายาให้ฟรีบอลไปค่ะ ฮิเล่เซตให้กับคูเปอร์แหมอีกทีหนึ่งลูเปอร์อีกทีนึงคูเปอร์แหมออกเสียงยากจังเลยอ่ะ อ้าว ลิเบโรชื่อพูซิกนะคะ อีกคนคือเมอร์ฟี่ค่ะ เมอร์ฟี่นี่เป็นคนเก่า พูซิกนี่ย้ายมาใหม่ อ้าว 3 เมตร แต้มนี้สวยค่ะ 8-10 นี่เข้าไป 12 แล้วนะเธอ นายาตีกระแทกบล็อกไปแล้วโดนบุกกลับค่ะ อ้าว แหมภูซิกงัดไม่ขึ้น เอา 13 แล้ว บอลเร็วของบราวน์ค่ะ ไล่มาเป็น 9-13 นายาเสิร์ฟไป เล่ให้คูเปอร์ เอาวิ่งรับไม่ทันค่ะ ออกสตาร์ทช้าไปนิดนึง โอ้นี้ไปเป็น 14-9 แล้ว ยังไม่ได้ค่ะ อ่ะเขาเคาะมายังง่ายๆอย่างนี้เธอ บุกกลับให้ได้แต้ม นายาตีไปไม่แรงนัก แต่ว่าเอ๊ะน่าจะได้แล้วนะ เอาเป็นแต้มแล้วค่ะ 10-14 ลูเปอร์เสิร์ฟไป คูเปอร์รับสวย ฮิลเล่เซตสวย นูเน่ตี ยังเซฟล็อกได้ อ้าว กูคิดอยู่ดีๆ ก็ไปนั่ง under ซะงั้นแหละแหม่ อ้าวหยอดมา รองทันค่ะ ลิเบโรสุดยอด นายาเซตเหมือนกับจะฟาวนะคะ เป็นแต้มโอมาฮ่าขึ้นไปอีกแล้วค่ะ 16-10
We have a couple extra tools and solutions in our toolbox.
บราวแต้มนี้ทำได้ค่ะ
The stars are
แคทบราวเสิร์ฟ ฮิเล่เซต แล้วก็นูเน่ตี
46 at 1.32.
นูเน่เสิร์ฟมา 18-12 โอ้ และเป็นเสิร์ฟ ace ค่ะ พลังเหลือเฟือค่ะคนนี้ ทุ่มเทสุดๆนะ นายาหยอดไป รองไว้แล้วค่ะ แต่ว่าไม่ทันค่ะไป 20-12 แล้ว เป็นยังไงบ้างคะ line up นี้เพื่อนๆ โอเคไหมดีไหม เราว่าก็ดีนะ แต่ว่าก็ยังอยากเห็น line up แบบจัดหนักจัดเต็มบ้างนะ ให้ได้ชนะแบบชื่นอกชื่นใจบ้างนะ อ้าวแล้วลงนะคะ ทัชค่ะ แต่ว่าเขาไป 23 แล้วนะคะ ไม่ได้ตัดมาให้ดูเต็มๆนะคะ คู่นี้เพราะว่ามีให้ดูผ่านทาง YouTube ค่ะ เพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังแบบเต็มๆได้เลย ขึ้น set point แล้วค่ะ โอมาฮ่า วันนี้น้องชมพู่ของเราตอนนี้ยังยืนขาแข็งอยู่นะคะ ก็ต้องรอลุ้นแล้วค่ะว่าเดี๋ยวจะได้ลงมาบ้างหรือเปล่า เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแผนควงคู่อเบอร์คัมบี้ลงมาบ้างอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าจะให้ภูคิดยืนยาวๆ เอาแมดดักอีกทีหนึ่งก็เป็นแต้มค่ะ 17-24 set point อยู่ลูเปอร์เสิร์ฟไป คูเปอร์รับค่ะ เอา under นูเนตี แมดดักถูกไปค่ะ ยังไม่จบนะคะ 18-24
Good defensive play.
ลูเปอร์เซิร์ฟ คูเปอร์รับเหมือนเดิมเลย เอาตอนนี้จ่ายโค้งหลังค่ะ
And
แล้วก็จบนะคะ
enough of that.
25-18 ก็เป็นโอมาฮ่าขึ้นนำไปก่อนค่ะ 1-0 เซต เอามาเริ่มเซตที่ 2 กันแหมโอมาฮ่าเสิร์ฟออกค่ะ Orlando ขึ้นนำ 2-1 Orlando เสิร์ฟไปบอลแรกไม่ค่อยดีนะค่ะ เอาพยายามจะหยอดค่ะ แต่ว่าไม่ผ่านนิ้วของบราวน์ค่ะ
So smart to just stay, read, and put it down.
Orlando ขึ้นนำ 3-1 เอาเซตแล้วแล้วก็ตีบอลเร็วมา ยังรับไว้ได้ค่ะ แต่ว่าต้องให้ฟรีบอลไป เอ๊ะ ใครนะที่ลงมาเล่นอยู่นะ ยังมองไม่ถนัดเลย อ้าว แล้วคูคิสค่ะ เล่นจังหวะนี้เป็นแต้มค่ะไป 4-1 แล้ว นี่ยังเสิร์ฟอยู่เลยอ่ะ ใครอ่ะ
That got a big smile out of her head coach.
อ้าว บอลเร็วซัดตูมมา 2-4 และตอนนี้ 3-5 ค่ะ ยังนำอยู่ 2 แต้ม บราวน์ค่ะ สุดยอดแต่ออก 4-5 อ้าว คูเปอร์เสิร์ฟติดเน็ตไปเองค่ะ เอาละ 6-4 อ้าว แล้วเป็นเสิร์ฟ ace ค่ะ Orlando เสิร์ฟ ace แคทบราวน์นั่นเองเสิร์ฟต่อ เอ๊วันนี้อยากเห็นนาตาลีฟอสเตอร์นะ จะได้ลงมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
And with that quick arm swing, her arm swing is so fast. She's able
ยังนำอยู่ค่ะ 2 แต้ม ไหลหลังค่ะ บอลเร็วน่าจะเป็นคิเล่นะคะ
In the first set by Orlando, a successful challenge here in the second by
6-9 คูคิด under ตั้ง เวนเดอร์ไวท์นั่นเองแหมนึกว่าสาวสวยที่ไหน
Is the fast arm swing.
เอาแมดดักเสิร์ฟค่ะ 10-6 เสร็จแล้ว อ้าว รองไว้สิเธอ ออร์แลนโดมีจุดอ่อนเรื่องการรองบอลเหมือนกันนะคะ คือเวลาบอลแบบอย่างเงี้ยเล่นกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยรองไม่ค่อยทัน หรือว่าฝรั่งเขาตัวสูงนะ เวลาเราเมื่อวานดูลีกญี่ปุ่น แล้ววันนี้มาดูลีกอเมริกาความรู้สึกมันจะอีกแบบนึง ญี่ปุ่นนี่เขาพุ่ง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 นะพุ่งแล้วเอามือไปรอง พุ่งแล้วเอามือไปรอง <laughs> แต่ฝรั่งนี่ไม่ค่อยรองบอลกันทัน
Good with that high ball.
เอาเวนเดอร์ไวท์เสิร์ฟ 12-8แหมเราก็โม้นอกเรื่อง โอ้ออกออกออกค่ะไป 13 เร็ว
Reagan Cooper did a good job with that.
แหม 10-13 เอาเวนเดอร์ไวท์รับบอลแรกแล้วแคสบราวน์ค่ะแหมบราวน์นี่ หลังจากไม่ได้ลงหลายแมตช์วันนี้นี่ฟอร์มแพรวๆมากค่ะ เอาโอ้ ตอนนี้โอมาห้าผิดพลาดบ่อยขึ้นค่ะ อ้าวแล้วก็โดนรวบบล็อกอีกค่ะไป 16-10
Reflexes are elite.
เอาคูเปอร์เสิร์ฟมา คูคิสเซตให้บราวน์ค่ะ ก็เซตดีเข้ามือกันเหมือนกันนะคะ
The three pass
ไป 17-12 บราวน์เสิร์ฟมา เอานั้นนูเน่ขึ้นตีค่ะ เทคตัวสูงมาก
To 4 with Pukas serving three attackers at the net.
ผู้คิดเสิร์ฟ เอาคูเปอร์
And it's an ace serve for Hannah Pukas.
เปิด บอลไม่ขึ้นค่ะ
Are digging into their bench a little bit.
พาสันอยู่ ไหมอ่ะเอาพาสัน
Now we see Sarah Parsons coming into play.
มาลงมาดิ หรือว่าเล่นอยู่ก็ไม่รู้นะเจเล็กก็ตาไม่ค่อยดีด้วย
Good pass by Holder.
อ้าว ติดบล็อก
Beeson's roofed.
แหมวันนี้บล็อกดีค่ะ
Of ways you have to be locked in defensively.
20-14
Yeah, Orlando has won the outside oppo battle in that dynamic.
ก็ ถ้าได้ลองตัวผู้เล่นเยอะๆเราก็เห็นนะคะว่าทั้ง ตัวหลักแล้วก็บางคนที่ไม่ค่อยได้
That's a nice, strong block touch by the Valkyries there.
ลงมาเนี่ยเราอย่าเรียกว่าตัวสำรองเลยนะ
Again,
เขาก็เป็นพยายามทำให้ทุกคนแบบว่า มีประสบการณ์น่ะเล่นทดแทนกันได้ทุกคนทุกตำแหน่งน่ะ
Nuneviller will try a third time.
ไม่งั้นนักกีฬาก็จะล้าได้ค่ะอ้าวแล้ว
Kelly off speed.
คิเล่ปัดไปไม่ค่อยหนักนักค่ะนูเน่ปัดมา เอาตั้งใหม่แมดดักทุบ
Out of system coming for Maddox.
และเป็น บล็อกเอา
And she blows up the block for the kill.
ค่ะขึ้น 21-14 ให้
Position to get back in it.
Took the 5-point lead, turned it into 3.
คอนราดสวัสดี เอาแล้ว แวนเดอร์ไว้ค่ะแล้วก็รับล้นมาเป็นคิลเล่ซ้ำค่ะ
Vanderweide didn't have her full approach. Bree Kelly tips it down on top of the net.
ออร์แลนโดไป 23-19 แล้ว
And Kelly.
And she's really risen to the occasion.
ค่ะ นั่นฟอสเตอร์มาเสิร์ฟ แล้ว
Emily Foster checks in as a serve sub.
เสิร์ฟ ace ไหมยังไม่ ace ค่ะแต่ก็ เสิร์ฟดีโดนบุกกลับมา
Omaha does a pretty good job of handling the service.
แล้วล้น ค่ะโดนโอมา
And there's Cooper tipping the over.
ฮ่ากดโอ้เขา
Will go back to serve for Omaha.
เบียดมาเป็น 20-23 แล้ว นะ
Swan takes it,
บรา
and Brown hammers it down.
ว ทำได้ดีค่ะขึ้น set point
Courtney, her in the net, is able to pick and choose where to attack.
เวนเดอร์ไวเสิร์ฟมา
Set point Orlando.
เอาเซตแล้วแล้วก็ตีออกไปค่ะเป็นแต้ม
Londot missed the sideline, and that will send us to the intermission.
ของออร์แลนโด ค่ะเสมอกันที่ 1 เท่ากันนะคะ
Set one, Supernovas. Set two, Valkyrie.
เดี๋ยวมาลุ้นเซตที่ 3 กัน ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนมือเซตอย่างใดนะคะ
Reinhardt serve second set, so Orlando won that little battle too.
ยังไม่ เห็นน้องชมพู่เลย
So one more ace, four less errors.
ชมพู่อยู่
We'll keep an eye on the service runs as
ไหนอ่ะ ชมพู่อยู่ไหน
that'll send Londot back to serve once more.
อ๋ออยู่ริมสนามนั้น
Whoa!
บราวน์มาแล้วค่ะ 3-2 อ่ะ
Able to manhandle it into that forecourt.
ถือว่าดูแคชบราวน์แล้วก็เชียร์ออร์แลนโดคนอื่นๆกันนะคะตอนนี้ยังไม่มีน้องชมพู่เพราะว่าเราเชียร์
Oh, nearly a misconnection.
เพื่อแชมป์
Kaz Brown.
There, but Kaz Brown got a little bit of a height difference there.
ค่ะ เราเป็น อดีตแชมป์ปีนี้เราขอเข้าไปชิงอีกได้ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมทีม ค่ะ
Good cover there by Vanderweide.
นั่นแม่ดักตีไปยังไม่ผ่านบล็อกผู้คิดใจใหม่
Maddox recycles.
เป็นไงผู้คิดเล่นดีไหม
And we'll try again. Dug over by Holder
อ้าวนี่ ไงนี่
and put to the floor by Maddox.
ไง ทุบสวนแต้มนี้สวยสดงดงามค่ะแมด ดัก
Charity Looper will serve.
โอ้ แล้วยังบล็อกไว้ได้ค่ะบราวน์อยู่
Banjo behind the setter.
หน้าตอนนี้
He has to set the out of system for Nuneviller.
อ้าวเกี่ยวไม่ถึงค่ะ
And Looper
โอมาฮาไล่มาตอนนี้เสมอกันที่5เท่ากันแล้วผู้คิสไม้3 เมตรของ ลูเปอร์
the big.
ยังงัดขึ้นมาได้ค่ะเอาคูเปอร์ต่อบอลนู
Nice dig there by Londot.
เน่ปัด
Cooper will set the out of system to Nuneviller.
มา ผู้คิสเซตต่อให้แมดดัก ตีทัด
Smart swing off the outside hand and out to the floor.
เอาออก ไปค่ะเป็นแต้มค่ะ
Hannah Matt.
ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
Sydney Hilly back to serve.
เอา 6เท่ากันอีกแล้ว เอาบอล แรกไม่ดีแล้ว
League setter of the year
แมดดักตีไปหนักๆเลยแหม
for then the Ignite. Wow, what a dig by Hentz.
มอร์แกนเฮนค่ะ ลิเบโร่เขาเก๋าอยู่แล้ว อ้าว แล้วก็ บอลล้นก็ทุบไปหลังเลยทีนี้ขึ้นนำอีก
It's over and put down by Reinhardt.
แล้วอะโอมาฮ่า
To dig those balls. She's so good at reading.
โอ้ 7-6 ผู้คิดให้แมดดักนั่น แหละ
Maddox off hands and out.
ทุบโหดเหมือนกัน 7เท่ากัน
And Holder in for Morgan Hentz here on serve receive.
ผู้คิดเสิร์ฟ เพราะเราก็ ไม่เห็นเขาค่อยเปลี่ยนตัวให้น้องชมพู่ออก
Orlando goes to Cooper. And Vander Weide sets the edge beautifully for Bree Kelly.
ไปพักเลยไงคะ วันนี้ก็คือ
Send Hannah Maddox back to serve, tied up at 9.
ให้ภูคิดลง มาเล่น ยาวๆ น้องชมพู่ก็จะได้พักบ้างไงคะนะ
Reinhardt. No touch by Orlando. Solid on serve receive for Omaha.
เอาแมดดักเสิร์ฟ
As absurd as it sounds, as Maddox drops in the holder.
แล้วเสิร์ฟ ace ค่ะ โอ้ย 11-9 เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟหนักเหลือเกิน
No solution for the Mets.
แล้วก็ ace อีกครั้งหนึ่งค่ะแม่แมดดัก
Holder this time steps in.
เอาแมดดักมาไว้ในใจได้ไหม
Cooper
อ้าวโดนสวนไปค่ะ 10-12 ไม่เป็นไร
puts it to the floor, and that is But his career high of 29 kills going back to her time
รับขึ้นมาดี
in Columbus. Really nice pass by Orlando,
อ้าวคิลเล่ค่ะ คิลเล่
and Bree Kelly executes out of the middle.
ยังโหดไม่เท่าบราวน์นะคะคนนี้ แต่ก็ยังก็ได้อยู่อะเล่นบ่อยๆเขาจะได้เก่ง คู เปอร์ค่ะ
Went to zone one initially.
คูเปอร์บอกว่าหนูเก่งนานแล้วนะป้านะ
Lead down to 2.
จ้า ป้าให้ อภัยเพราะว่าเรามีความ
Nice serve by percentage in the process.
สวยที่ใกล้เคียงกัน
Up over 100 points from 176 to 287.
นานบ ราวน์โกรธค่ะไม่ชมบราวน์
There she is laying out defensively.
เลยอ้าวบล็อกได้อีกแล้ว
Nice play.
ค่ะ 14-12
Cash Brown is not one to be denied. 12 on 14 swings as well.
เอาเชียร์กันต่อค่ะ อ้าวใครเสิร์ฟ ace แล้วนั่นน่ะ
And ace serve for Lynn.
โอ้เวนเดอร์ไวท์นี่เองอ่ะเอ้า
Several aces in this set for Orlando.
เวนเดอร์ไวท์
Good pass by Cooper, who goes to work offensively.
ใครออกไป พักล่ะ แมดดัก ก็อยู่อ๋อเอาเวนเดอร์ไวท์มาเล่นแทนอเบอร์คอมบี้
Pukas tips it to Pusic. Looper offhand, played up by Holder.
ค่ะ แล้วก็มือเซตนี่
Londot swinging off the right.
ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ป่ะยังเป็นภูคิสป่ะเบอร์ 2เนี่ย
Really nice ball there by Pusic. And Looper on speed to the floor to send us to the
ทั้งทีมมีมือ เซต 2คนค่ะ เบอร์ 2กับ เบอร์ 3เอา
It's slowing her down.
17-13 นำห่างไป4แต้ม เธอรับ ดีๆนั่นหยอดไปหลังบล็อกภูคิสรองไว้ต่อบอลให้แมดดักค่ะ
off the D ball. Connection wasn't quite there. Londot had to off speed it.
เอา เขาก็เซฟ
Nothing off speed about that swing by Maddox.
บล็อกได้แล้วก็สวนกลับมา หยอด
Parsons tips it over.
รองไว้ทัน
Nice stab
และภูคิสทุบไปเลยค่ะแต้มนี้
by Pusic and Fucus.
ทำได้ดีมากๆค่ะ
At some point, she's 2 kills away from yet another <laughs> double-double.
18-13
Casual. That's just how she does it.
Casual.
อ้าวโค้งหลังเขามาแล้วค่ะ
On a banjo, just casually running.
สวยๆ
Really good range.
8 kills on 11 swings.
14-18 โอ้รับขึ้นมาสวย ค่ะ
But Mosher serves.
แล้วก็ตีไปแมดดักยังรับได้อีก
Maddox on the attack, stays up.
อ้าว
Parsons pops it over.
ได้ฟรีบอล อย่างนี้ต้องได้นะ
Off the pick.
3 เมตรลูเปอร์ยอดไปค่ะแหมตอนแรกเราก็ว่าโด่งไป
Looper, what a decision.
Triple blocks.
ได้แต้มค่ะ
That doesn't wear a Libero jersey.
ตอนนี้ 19-21 เอาเบียดมาอีกแล้ว
Good pass
นาน
by Charity Looper, and that's just a misconnection.
แล้วผิดจังหวะ กันไปเองค่ะโอ้ยตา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 ย
Courtney Schwan will serve and hold it.
หายใจรดต้นคอมาอีกแล้วค่ะ อ้าว
Mondoc.
แหม่ block out ค่ะ
Boy, you mentioned that Omaha.
You mentioned that to me before their last match.
21-22 แหม่ใครขึ้น 2 เซตก่อนนี่มันก็ นะ มี กำลังใจขึ้น
Pukas on the run, sets Looper.
นะลูเปอร์ตีสะบัดข้อมือ มา
Played up by Beeson.
เอาหยอดมา
Cooper tight.
ผู้คิดรองไว้ลูเปอร์ขึ้นไปตี
The system for Cherry.
เอา
Good cover by Schwan.
ยังรองทันค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นคอนเทนช
Vanderweide
วาน ลงมานะคะ
snuck it through the block with a kill.
ตอนนี้แมดดักไม่ได้อยู่ในสนามแล้วค่ะ ยังนำอยู่แต้มหนึ่งขึ้น set point ได้ไหมเวนเดอร์ไวท์หวดไปยังอยู่ค่ะ
Vanderweide recycles.
under ให้
Out of system for Vanderweide again,
เวนเดอร์ไวท์อีกครั้งหนึ่ง
and Cooper ends up blocking it on the play.
เอา block out ค่ะขึ้น set point
It's a
Good player that when she gets an opportunity, when she has to play a role, she does so.
24-22 เวนเดอร์ไวท์ เสิร์ฟไป อ้าวแล้วเป็นเสิร์ฟ
That's a great serve.
ace ค่ะ โอ้โหนี้
Lindsay Vanderweide calls set three.
เสิร์ฟไป แล้ว 2 ace นะคะกับเวนเดอร์ไวท์ นี่แหละ
Right on cue, Lindsay Vander Weide with the service pressure.
ขึ้นนำไปก่อน 2-1 เซตค่ะออร์แลน
Good grind of a win for the Valkyries.
โดวาคารี เอาละเซตที่
They hung on for dear life, and they do win.
4 มาดูกัน
Kudos to the first ball contact, right? Like you can't really run the middle that
Yep.
ตอนนี้ออร์แลนโด นำอยู่
effectively if you don't have that aspect.
2-1 แล้ว
Absolutely.
เอาเสิร์ฟออกไปค่ะโอมาฮ่า
8 errors to 4 aces.
เวนเดอร์ไวท์ลงมาเป็น line up 6 คนแรกนะคะในเซตที่
Labinjo.
4 ส่วนภูคิดยังยืนอยู่เหมือนเดิม
8 kills on 11 swings so far for Toyosi.
แล้วก็มากับแมดดัก ค่ะแล้วก็มีลูเปอร์ด้วยนะคะ
Orlando able to recycle.
แล้วก็มีแคสบราวน์
Not great contact there by Cooper. Nuneviller has it turned back.
อ้าว
The Valkyries lost it,
กดมาอย่างนี้ น่า เสียดายค่ะ
and that'll find the floor. That really made things uncomfortable late in that third set.
2-3 ภูคิดเซตให้บราวน์
Orlando goes behind the setter with Kaz Brown.
แหมเขา รับขึ้นมาได้ แล้วคูเปอร์บุกมา
Cooper launches from the back,
ภูคิสให้ลูเปอร์หยอดไป
and Looper tips it over the block, dug back over to the Valkyries.
แหมนูเน่ยังพุ่งมาอีก นะ
Nothing off speed that time.
อ้าว แล้ว ลงหรือออกออกค่ะออก
Dug back over. Is it in? No!
4-2 แหมเราก็คิดว่าลงแล้ว
Boy, Morgan Hendo.
ลูเปอร์เสิร์ฟ เอาเซตไม่ได้ค่ะ under ไป
Parsons jammed up on serve receive.
คูเปอร์เคาะมาฉลับเน็ตเป็นนิดนึง
Cooper.
เซตแมด ดักตี touch ไหม
And now Maddox fires away, lobbying for and some of these plays are just so tight with the game escaping their eye.
โอ้ 5-2 ค่ะ touch นะคะ
That is how razor thin the margin has been.
โอ้หวดมาเต็มเต็มเต็ม เหนียวเลยนูเนเวเลอร์
Nothing razor thin about this.
เธอจะโหดมากไปแล้ว แล้วเธอก็ไปเสิร์ฟ เอาบอลแรกไม่ดี
Misconnection.
ลูเปอร์ เอาคูเปอร์
Cooper.
ยังรอง ไว้
Pukas digs it out of the net. Now Maddox into the cross court.
แม่ดัก ทุบไป นั่นแหละไป
Oh boy, grabbed a hand. It ends up going.
Taking some of that rhythm from that last set into this one.
6-4 โอ้ถือว่า ฟอร์มของแต่ละคนนี่ก็
Kaz Brown serves.
มีเกมบุกที่ดีขึ้นนะคะ
A bump from Hilly to Cooper down the line.
เป็นแต้มของโอมาฮ่าค่ะ เบียดมาที่ 5-6 ภูคิดผลักไปหลัง
Vanderweide to the floor on serve receive. Pukas just has to bat it over.
คูเปอร์ขึ้นไป ตีเอาแล้วก็ block out ค่ะ โอมาฮ่าขึ้นนำไป 7-6
Again, not a bad pass by Orlando.
เอา3 เมตรของลูเปอร์ ตีลงไป
This time they run the pick and they get
50% good or positive, that's good.
7 เท่ากันภูคิสเสิร์ฟ เปิดบอลไม่ค่อยดี นัก
Parsons got jammed up off serve receive.
คูเปอร์
Cooper tight to the net.
กระแทก บล็อกไหม กรรมการบอกว่า ไม่ค่ะไม่โดนบล็อกเป็นแต้มของ
Shoves it out of play.
Orlando ภูคิสเสิร์ฟต่อ 8-7 เอาโอมาห้า
Kelly.
โอ้
Oh, huge rejection.
โดนบล็อกค่ะนั่นแมดดัก บล็อกได้
Almost like a trap set.
ค่ะ 9-7 อาจจะจบ
There's really nowhere to go.
3-1 ก็ได้นะอย่างนี้นะ
Holder.
อ้าว
Jammed up, and the back bump is good.
โอ้แล้วก็ เป็นแต้มไม่ยากเลยค่ะแต้ม
Wow.
นี้
What an out of system. I won here in this fourth set.
9-10 ภู คิสให้
Good pass by Looper.
บอลเร็ว ยังไม่ได้ค่ะ
Orlando able to run the middle to Kelly.
คิเล่หัวจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
Parsons goes 2-2, picked up by Kifis, out of system for Vanderweide.
เอา under ตั้งให้เวน เดอร์ไวท์ต้องโหนโหนตี ทีนี้เป็นโอกาสของนูเนวิลเลอร์ แล้ว
Nuneviller is roofed.
<laughs> แล้วบล็อกได้ค่ะ โอ้
Will serve trailing by one.
ออร์แลน โดช่วยกันเล่นดีนะคะยังนำอยู่แต้มหนึ่ง
Kisses the tape.
อ้าว ทุบลงไปค่ะเวนเดอร์ไวท์
Vanderweide, what a swing.
Love that.
แล้วไปเสิร์ฟเอาลุ้นบอลเสิร์ฟของเวนเดอร์ไวท์กันค่ะ
And here's Lindsay Vanderweide.
12-10 เอาเสิร์ฟมาด
Spotlighting on the right in place of Brittany Abercrombie.
ี โอ้โดนสวนแต้มนี้ โดนบล็อกค่ะบล็อก
Oh my goodness! It is a block sudden.
13-10 แหม แคชบราวน์แหมแป๊บ
It is a <laughs> 1-point set.
เดียวค่ะไล่มา2แต้มเลย 12-13 ซะแล้ว เอา under
Out of system from Klika.
แบบนี้ตีได้ไหมไม่มีปัญหากับลูเปอร์
Looper finds the seam.
ไป
In the middle of her body, but she did a good job at identifying the arms.
14-12 ลูเปอร์เสิร์ฟ นู เน่ ไวเลอร์ตีลงไป
Boy, Haley goes pin to pin. What a set. And
โอ้ตอนนี้14เท่าซะแล้วสิอ้าวแล้วก็เสิร์ฟมามุดด้วย
11 kills for the match. Klika lays out on serve, receive the pancake at Maddox.
แมดดักไม่ยอมค่ะเห็นก็ไม่ยอมเอาเซตคูเปอร์ตี
Dug by Hentz. Cooper
ลูเปอร์ รับได้
dug up by Looper.
แมดดักไม่ยอมไม่ยอมอย่างนี้ตีออก
And Maddox, no hands.
แล้ว
Would that anything?
โอ้ โอมาฮ่าขึ้นนำ
Omaha a point away from sending us to the technical timeout.
แล้ว 15-14 อ่ะ
Good first ball by Klika.
เอา 3 เมตร
Looper dug by Nuneviller.
ก็ไม่ตายอีก คูเปอร์ตีนะ
Cooper tools the block for the kill.
คูเปอร์นี่มีวิธีการ ตีที่
Protects the ball, he's hitting up and over the hands.
คล้ายๆสาวไทยเหมือนกันนะคือมีวิธีการตีแบบดูเหมือนไม่ยากแต่
Onabanjo creeping closer to a career high in kills serves.
รับยาก เนี่ย
And Omaha will have to send the free ball over.
คู เปอร์ให้ฟรีบอล มาภูคิสเซต
Opportunity for Orlando. Off one for Kelly,
คิเล่ตีค่ะก็ยังเบาเหมือน
dug
เดิม
by Nuneviller.
นานคูเปอร์ฉีกลงไป
Cooper jumping and
ค่ะ
another serve for Onabanjo.
เอาแม ดดักบ้างบอกว่าฉันก็ทำเป็น
Kelly takes it, and Maddox cuts it.
แหมเขาขึ้น22แล้วค่ะ บอลเร็ว ไม่ได้อีกแล้ว
Kelly
ค่ะ
denied Vanderweide again.
แหมยังมีปัญหา
It's a great question.
กับ
Maddox has been blocked twice.
คิเล่นะ คะ
They're camping out on her.
So it definitely affects the game.
แต่ก็ต้องให้โอกาสเขาเล่นและแหม วันนี้
Double block up. Kelly will serve.
ตรงนี้ติดบล็อกไป 2 แต้มติดๆเลย เขาขึ้น set point แล้ว เอาไล่มา
And there's that middle kill that Orlando has been looking for.
ได้อีกแต้มนึงค่ะนี่ เมื่อ กี้คิเล่ ทำได้ดีได้สวยค่ะ 18-24
Londot
โอ้โหเคาะวางลงไป
into the cross court and down.
จบแบบไม่ยากเลยค่ะ
The Supernovas needed set four.
25-18 ต้องมาลุ้นกันในเซตที่
They won set four by 7.
5 เพราะว่าตอนนี้ เสมอกันที่
And
2-2 เซตแล้ว ค่ะ
whoever it is that gets there first. That will also double as our technical timeout in the fifth.
โอมาฮา ซูเปอร์โนวา เสิร์ฟก่อน
Reinhardt serves.
line-up ของ Orlando Valkyries ก็มีเวนเดอร์ ไวท์ค่ะ
Second time these teams have gone five this season in their two meetings.
มา เล่นใน ตำแหน่งโค้งหลังแทนนายานะคะ
Londot
มือเซตก็ยังเป็นภูคิสเหมือน เดิมค่ะหัวเสาเป็นลูเปอร์
grabs hands, played up by Schwan. Nice first contact there. Looper into the cross court.
บอลเร็วก็ยังเป็นแคชบราวน์นะคะ
Out of system for Nuneviller. What a swing by Nuneviller, just swiping it off the block and out.
หัวเสาอีกคนเป็น คอนเนชวานค่ะ
3-1 Omaha.
โอ้โอมาฮาขึ้นนำไป 3-1 บอลแรกไม่ดี บราวน์ตีไป
Vanderweide.
โอ้ โหกระแทกบล็อกเต็มๆค่ะ
Good cover by Pusic.
ยังดีรอง
Brown sets the out of system to Looper.
ทันเคาะไป เ อ้า
Rolling it over the block. Now Omaha has to scramble.
ก็เขาก็ไม่ ถนัดนักนะคะ นูเน่ตีมา
Nuneviller way off the net.
เอ้า ลูเปอร์ขึ้น ไปกระแทกบล็อกเหมือน
And Looper
กัน
into the cross court once again, dug by Reinhardt.
เอ้า under วิ่งเซต under ให้กับนูเน่ค่ะไป 4-1 ดู
Nuneviller!
สิ
Oh my
ดูสิ
goodness! In this fifth set.
แหม
Reinhardt serves once more.
เสียดาย เซตที่ 4 นะคะ
Looper.
เอ้าลูเปอร์ตี ไป
Dug by Reinhardt again.
นูเน่ตีมา
Nuneviller off hands, and Orlando was in the net.
under ตั้ง บอลมัน ลงไปแล้วค่ะ ไป 5-1 แล้วค่ะ 6-1 แล้วค่ะ
167.
โอ้ฟูคิสเวนเดอร์ไวโดนบล็อกอีกแล้ว นูเน่เธอจะดีใจ
It's
เวอร์ไปปะ
what a fifth set Omaha is showcasing so far.
7-1 แล้ว อ่ะ อ้าว ท้อแท้แล้วนี่ เราท้อแท้แล้ว
Not a bad decision there by Vanderweide.
นั่น อ้าวเอาอีกแล้วครับ
Nuneviller again. Make it 8, because now the stats just updated
8-2
8 digs.
สลับย้ายฝั่งแล้ว
for Kiara Reinhardt, 7. That's just
เอา บุกมาอีกแล
Londot is roofed.
้ว คนที่บุกคนนั้นก็ตีหนักเหมือนกัน นะคะ ของโอมาฮ่า
Vanderweide will serve.
เอานูเน่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งยัง
Nuneviller.
ไม่ได้
Good block touch by Orlando.
เอาเซตใหม่ ให้นูเน่ยอด
This time she chips it over the top.
ค่ะไว้รับ ได้ภูคิสเซต
Vanderweide charges into cover.
แมดดักมาแล้ว
Here's Pusic, same concept.
ตอนนี้ไม่มีลู
And Maddox blows up the block for the kill, and here come the Valkyries right back.
เปอร์นะคะ ใช้แมด ดักกับ คอนเนช วาน 4-8 ค่ะ ขยับเหลือช่องว่าง 4 แต้ม อ้าวโค้งหลังเขาขึ้นตีอ้าวรองไว้ทันค่ะ
Londot. Hot hands.
under ตั้งให้แมดดักทุบ
Maddox dug up
เอาบอลล้นมา
and over
บุกไหมบราวไปแล
by Holder. Brown calling for it.
้ ว
Holder tracks it down.
โอ้พยายามจะเอากลับมา เล่นนะคะ
We play on.
แล้วก็เอามาได้จนสำเร็จด้วยนับถือ โอ้ปกติฝรั่งไม่ค่อยวิ่งไล่บอลเท่าไหร่ค่ะ 5-8 เหลือ 3 แต้มแล้ว
Vanderweide serves again, targeting Cooper.
Nuneviller.
อ้าว
Turn back, good cover by Hilly.
ยังไม่ผ่าน บล็อก โอมาฮ่าให้นูเน่บุกไหม ชวานรับมาได้ ค่ะ
Great pass by Schwan.
แมดดักทุบไป
And Maddox!
โอ้เขาแก้เกมมาเพื่อว่าให้ช วานมาช่วยเกมรับแหละ
Wandot not able to put the ball away. In comes Merritt Beason.
และให้แมดดักกับแคทบราวน์บุก
Nuneviller.
อ้าวบ ราวน์ยังบล็อกอยู่
Turn back, Kohler there to cover.
ค่ะ หนูนี่ ตีน่านยัง
Second effort. This time, I think block maybe into the antenna
ไงบล็อก เอาใช่ไหมหน้าจอยเนี่ย
to reestablish a 3-point lead.
เอาไป 9-6 แล้วค่ะโอมาฮ่า และกรรมการบอกว่าเสิร์ฟ
And it's
ace ไป 10-6
a second service for Beason.
อ้าวแวนเดอร์ไวท์รับบอลแรกขึ้นมา
A bump to the pin.
อ้าว แมดดัก ให้มาอย่างนี้โดนบุกแน่
Maddox just knuckles it over.
โดนบุก แน่เอายังรับไว้ได้
Banjo off left foot.
อ้าวแมดดักอีกครั้งหนึ่งแมดดักบอกว่า touch ค่ะเป็นแต้มนะคะ
Maddox grabs hands.
เหลือ 3 แต้มจะไล่ทันไหมเล่า
Attempt to send it Omaha. Good pass there by Cooper.
อ้าว และเป็นแต้มค่ะ
And a better read this match alone.
แม่บล็อกได้นะคะ 8-10 เหลือ 2 แต้มเท่านั้น
And that is an untimely service.
แต่แหมเสียดายเสิร์ฟเสียไปอ่ะ 11-8
Nuneviller will serve.
เอา เร็ว
Serviceable pass there by Vanderweide.
แม่ดัก ออกเยอะเลยค่ะไม่ทัช
Maddox, though.
ขึ้น 12-8 แล้วค่ะโอมาฮ่า ฟูคิสให้แคทบราวน์แหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Connection there for Kaz Brown. Banjo goes up
บอลลงไปแล้วค่ะ
and puts it to the floor.
หายใจไม่ทั่วท้องแล้ว 13-8
Schwan.
คูเปอร์
Cooper, that's in the antenna.
แล้วกรรมการว่ายังไงเป็นแต้มของโอลันโดค่ะ
Errors getting nearly 400. Foster to serve, good time for it.
นั่ น เอาฟอสเตอร์มาเสิร์ฟ
And that is a service error at the
ค่ะแล้วก็ เสิร์ฟ ติดเน็ตไปนะคะ ขึ้น match point แล้วค่ะ 14-9 เสิร์ฟมา หนักๆเลยบอลแรก
There it is, the jump top.
สวย
Passed well by Peason.
คิเล่ตีไปยังเซฟล็อกได้ บุกไหมชวาน
Schwan into the cross court.
เขาก็รับได้เหมือนกัน แล้วคูเปอร์
Picked up by Mosier. Got a system for Cooper.
ตีทะลุบล็อกค่ะ
And Reagan Cooper and Omaha on the way in 5.
ก็ เป็นอันว่าจบ ไปนะคะ 15-9 ในเซตที่ 5 ค่ะ Orlando Valkyries ก็แพ้ให้กับ Omaha Supernova ไป
Getting a little revenge here are the Supernovas. Last time these two teams played, it went to 5.
2-3 เซต
Teams they have faced on the road
เดี๋ยวแมตช์หน้ามาเชียร์กันใหม่ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมาก
in succession. Orlando, meanwhile, will go on the road to Indy and, of course, to Omaha.
ค่ะสวัสดี ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
A couple of teams who have beaten them on their